อ้าวโห อย่างโหดอะ สวยมากเลย อุ้ย ปล่อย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  นะ
โอ้จอดนิดนึงก็ได้ มาด้วยกัน ไม่ต้องถึงเนี่ย
หงุดหงิดมากเลยแต่เวลาเดินถึงมอเตอร์ไซค์แล้วลืมกุญแจไว้ที่มอ
ต้องเอาไว้คู่
โอ้โหลงไปกินเลย
เลยเหรอ โอ้โหนะครับลงไปกินเลยเลยครับ
อะไรไม่รู้
ปลาอะไรไม่รู้
มา น้อย ปล่อยนะปล่อย
บดปล่อยนะครับม้าน้อย
มาน้อย ตัวนี้ไม่รู้จะทำอะไรกิน
ตัวนี้ตัวเล็กนะครับปล่อยนะครับ เราจะเอาเฉพาะไซส์5 โลเท่านั้นนะครับ
เอาแค่พอกินได้พอแล้วไม่ต้องให้เรา วัด
ถือคันอยู่ไม่รอดหรอก ปลาอะไรเอ่ย
โดดอีกแล้ว
ปลาอะไร
เดี๋ยวช้าช้า ช้าเอามาด้วยนี่
เก็บกันมาด้วยครับอย่างนี้
ทันแล้วเอามาเลยมาเลยตึงอยู่ไม่เป็นไร
หลุดไหม
อยู่อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะ คันตันเลย
เอามาใกล้ๆ ดูดิ
มองไม่เห็น
ปลาตัวไม่ใหญ่หรอก
โดดเข้าข้างใน
ยกเลย ปลาฉลดนะครับปลาฉลด มาอีกแล้ว
มาน้อยใช่ป่ะไม่รู้
มาแล้วนะครับ วันนี้ ไตเราหมานมากครับ วันนี้
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรเอ่ยอุ้ยปลาสวยมาป่ะครับ
หมา
ปลาหมามาแล้วนะครับ ปลาหมามาแล้วครับ นี่โอ้โหไซส์สวยเหมือนกันนะครับ อีกแล้วนะครับนะ อ้าวโหยังโหดนะครับตัวนี้ ฉลาดนะครับฉลาด
โอ้โห
ฉลาดหรือฉลาด
สแลด สแลดเด็ก
ตีรถ
ไม่ได้โดนแบบตักอยู่
นี่ครับมีเพื่อนนักตกปลาก็มาตกปลาสวายนะครับใช้ ปั้นลำนะครับนู่นนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยงาน
ตุ่ม
มา
งานมา
โอ้โห
หลุดไหม
ไม่หลุดเลย
โอ้หลุดมาครับกอเล็ก ติดผักนะครับ นี่ผักมันเริ่มไหลมาเยอะแล้วครับ ปลาอยู่เปล่าครับ ผมวัดมาสักพักละเปิดกล้อง <laughs> อยู่นะครับปลายังอยู่นะครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ <laughs> นี่คืออะไร
ขยง
ขยงนะครับ
ไม่รู้ขยงอะไร ข้างลายก็ไม่ใช่
มันออกเหลืองๆเหมือนปลากดเลยว่ะ
แต่ตรงมันขยงข้างลายแต่หัวมันเล็กเล็กกว่า ทอง
ครับ ไม่ใช่ว่าจะตกกันง่ายๆนะครับมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างนะครับตกปลาในแม่น้ำนะครับ นี่คืออุปสรรค <laughs>
มีใครรับซื้อไหมขายโลละบาท
เออ มีใครต้องการผักป่องไหมครับจะเก็บขาย
50 ตังค์ก็ได้ โลละบาทอะ50ตังค์ก็เอาแล้ว ตันละ100ก็เอาอะเนี่ยพุ่มนี้ก็ตันแล้วล่ะ
<laughs> โดนบ้างแล้วครับผม โดนบ้างแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย
น้ำมันออกมากิน ม้าโผล่หัวกงกลางกงกลาง
ตึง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  มาแล้ว อุ้ยปลาม้า อุ้ยโอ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 ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน สวยงามมาก นี่ครับโอ้โห ไม่ได้ตกปลาแม่น้ำมานาน วันนี้ ไต่นัดเราพามาเจอปลาม้าแล้วนะครับ
แต่มันใหญ่กว่าไม่รู้นะ
แต่มีใหญ่ป่ะไม่รู้โอ้โหตัวนี้ก็สวยเนี่ยไซส์เนี่ย
มันจะม้าเด็ก
ปลาม้าเด็กเขาบอกงี้
เดี๋ยว
อุ้ยกินเลยนะครับโอ้ยสุดยอดไต่
ยกสายนะยกสาย
ยกนะ
ม้าเกี่ยว
ตีใหม่เลย อุ้ยตัวสวย เฮ้ย ไปได้ไงวะ
เกี่ยว
นี่ครับ หันมาดูหน่อยสิครับโหไต
พอคิม
สวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ไซส์งามเลยตัวนี้ว้าว มานะครับ
ผมแม่นะ จิตปลาตัวนี้มาตัวนี้
อุ้ย
เดินเดิน
โทษโทษ เกี่ยวกัน
ไม่รู้ต้องเดิน กลับนะ กลับอยู่ซ้ายเนี่ย กลับ
เรียบร้อย ปลาอะไรเอ่ย
ไม่ไม่เกี่ยว ไม่สะบัดปากเลย ปลาแมว
<laughs> เฮ้ยสวยอะ
จะถ่ายรูปเอามือจับ
นี่นะครับ
ปลาแมว
ปลาอะไรนะ
ปลาแมว
ปลาแมว
แมวอ่ะ
ปลาแมวอ่ะ
ดมมือเลย
โอ้โห
ปล่อยแล้วปล่อยแค่เลย
หลอกให้เราดมมือครับสุดยอดเลยครับกิน
อยากเหยื่อกัดเลย
ขยับเหยื่อแล้วกัดเลย
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยวดูกัน ปลาอะไรเอ่ย
โอ้ยปลาไอตัวเมื่อกี้อ่ะเอาไปดูอีกตัวแล้ว
อีกแล้วนะ <laughs> โอ้โหครับ แบนๆนะครับ แต่มันสวยนะครับ
กินดี ได้
ครับผมตอนนี้ เราได้เหลี่ยมใหม่แล้วนะครับ ลองเหลี่ยมดูก่อน
เกือบถึงกระป๋อง ตีหน่อยตีหน่อยข้างล่างไม่ต่อ
ฟุ๊บ มันจะได้ไหมเนี่ย
มันก็คิดไปหน่อย
มันชิดไปหน่อย พันหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยนัด ติดแล้วโดนแล้วนะครับนี่นะครับณัฐพรโดนแล้ว
ขยงขยง
ปลาอะไรเอ่ย
ขยง
อัดมาแล้วนะฮะอัดมาแล้วนะฮะ ดูที่ว่าอะไรเอ่ยโอ้โหตัวสวย เอ้า ทำไมมันแม่นจังครับนะ
ของมันก็เคยอยู่
<laughs> อะไรยกมาถึงครับลงไปแล้วครับนี่ ลงไปในรูครับ เอาอีกแล้วครับมันเอาอีกแล้วครับ ว่าอะไรเดี๋ยวดูกัน
อะไร โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
ดูดิ
ข้าวเม่า
ปลาอะไรนะโอ้ยโอ้โห โอ้ย ไม่ได้เจอแบบนี้นานนะครับปลาสวยมากเลยอ่ะ
ข้าวเม่าปู
ปลดปล่อยใช่ไหมครับ
ก็ให้เขา แต่ไอเบียร์เขาบอกว่าไปทำปลาเค็มอร่อย โอ้ยขี้เกียจ
ปล่อยนะครับ
เหนื่อยแม่งเยอะ
เอาแย่นะครับ
ไอ้นี่ก็แรก
ฮะ ร่อนเลยไง
โอ้วัดมันก็ซอยหัวยับแล้ว
อ๋อ
จริง
ฉลดมาแล้วครับบินมาแล้วครับแป๊บ
โขกหัวจัง
เราเล่นหวานเลยครับ นี่นอนตกนะครับท่านผู้ชม มุดไปแล้วมั้งครับ
ใส่เบรกหน่อยก็ได้
อุ้ยสายสวยนะปลาอะไรอ่ะ
โกกว่า
โอ้โหครับ
สภาพ
เกี่ยวน่ะ
มันสายมาพาดหลัง ปลาตะภาพ สภาพ
นี่นะครับ นี่
หาดูยาก ไม่ใช่ตะเพียนนะ
นี่ ถ่ายรูปเลยดิ นี่ครับ รัฐพรเราเอาอีกแล้ว ดูนะครับปลาอะไรโอ้ยกระแหไทยสวยครับ
อ้าว
ขอดูชัดเลยครับโอ้โหสวยมากครับตัวนี้เหลืองอร่าม งามแท้เหลา
เก็บไว้ก่อนเก็บ
โอ้โหครับไซส์ใหญ่เลยครับ สุดยอดครับนะ
ไอตัวเล็กไปแล้วเมื่อกี้โดดไปแล้ว
ครับ เปลี่ยนหลุมใหม่นะครับเปลี่ยนหลุมใหม่ ตกได้อีกพักหนึ่งเพราะว่าตอนนี้น้ำมันไอ้นี่แล้วครับไม่ค่อยดีแล้วครับมัน กำลังจะไหลลงแรงแล้วนะครับ
กัดปึ้งเลย
มันเหมือนกับดึกดึกดึก แล้วเงียบ
ตรงนี้ที่ได้ตัวใหญ่บ่อยแล้ว
อะไรเนี่ย
นะ
งูอะไรวะเนี่ย ตัวน้อย
ปลาม้าแมะ ตรงเนี้ยนะไม่สวยคอไมโครตรงนี้
<laughs>
เอาที่ได้ประแดงคอไมโครตรงนี้กัน
เออ เนี่ยมันสุดยอดอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ดานแข็งเป๊กหมดเลย
นี่ไงแล้วนี่ไงแล้วปลาอะไรเอ่ย เอาจนได้ มาแล้วครับ ผมหวานสายหวาน
แต่ว่ามันก็ถือ ใต้ท้องเรือจ้า
อุ้ยมาครับโอ้ยสายสวยครับตัวนี้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวครับ นะ
ทีมตกปากทีมตกปาก ทีมตกปาก
แน่นอยู่แน่นจับไม่ไหวแล้ว นี่ครับโอ้โห เจอ ขอไม้ลูกเถอะตัวนี้ นี่นะครับ สวยๆเลยครับตัวนี้นี่
ไม่สวยได้แสง
อย่างนี้ ครับก็หมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้ก็ตกกัน สนุกครับวันนี้ตอนนี้น้ำมันไม่ดีแล้วนะครับก็ประมาณว่ามันไหลเริ่มไหลแรงแล้วใช่ไหมไต่
ก็นู่นมีด่าน
แล้วครับมันเริ่มไหลแรงแล้วตอนนี้มันก็คือหมดเวลากินนะครับ
ของมาแล้ว
หมดเวลากินของมันแล้วนะครับนู่น
ไอ้วื่มไอ้วื่ม เกี่ยวมันเลย
ครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ